สวัสดีครับ ผมนายศรัทธาชาวรัตน์นะครับ กลุ่ม เอ็ม ไอ ศูนย์ สอง วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับโปรเจกต์ Design and Build of Leak Detector for RAM นะครับ ก็หัวข้อจะพูดในวันนี้นะครับ ก็จะมี หก หัวข้อแล้วกันครับ ก็คือจะพูดถึงภาพรวมของกระบวนการผลิตยางนะครับ และวิธีที่นำมาใช้ในการแก้ปัญหาในโปรเจกต์ของเราครับ ต่อมาจะเป็นส่วนในของการติดตั้งนะครับ และทดสอบระบบ และสุดท้ายคือผลที่คาดว่าจะได้รับกับสรุปผลนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ในกระบวนการผลิตยางนะครับ ก่อนที่จะเอาได้ออกมาเป็นยางล้อหนึ่งเส้นเนี่ยครับ จะต้องผ่านกระบวนการผลิตหลาย ๆ ส่วนด้วยกัน และมีกระบวนการหนึ่งที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือกระบวนการ mixing นะครับ ซึ่งกระบวนการ mixing เนี่ยครับ จะทำหน้าที่ในการผสมยางนะครับ ด้วยเครื่องมิกเซอร์ ซึ่งจะมีอุปกรณ์หนึ่งก็คือ RAM นะครับ RAM เนี่ยจะทำหน้าที่ในการสร้างแรงกดให้กับ floating weight นะครับ เพื่อกดยางให้ลงไปอยู่ภายในมิกเซอร์ และทำการผสมกันได้อย่างเข้าเนื้อนะครับ ซึ่งเมื่อ RAM ของเรามีการใช้งานเป็นระยะเวลานานนะครับ ก็จะเกิดการรั่วของระบบ RAM ขึ้นนะครับ ซึ่งจึงก็จึงเป็นที่มาในการทำโปรเจกต์นี้นะครับ โดยขอบเขตในการใช้ในการทำโปรเจกต์นี้ครับ ก็คือจะทำการศึกษาระบบ RAM ของ Mixer Line A นะครับ ที่บริษัทสยามมิชลินแหลมฉบังนะครับ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้นะครับ ก็คือสามารถตรวจสอบได้ว่าเมื่อใดเนี่ยระบบ RAM ของเรามีการรั่วเกิดขึ้นนะครับ และลดปริมาณอากาศที่รั่วได้นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอากาศที่รั่วทั้งหมด และสามารถควบคุมในการวางแผนในการซ่อมบำรุงได้นะครับ ก่อนเครื่องจะเกิด breakdown นะครับ และสุดท้ายเลยก็คือลดเวลาในการซ่อมบำรุงลงเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาที่เกิด breakdown นะครับ ต่อมาก็จะพูดถึงระดับในการรั่วของ RAM นะครับ ในระดับแรกนะครับ เมื่อ RAM เกิดการรั่วเนี่ยก็จะเป็นการสูญเสียพลังงานเฉยๆธรรมดานะครับ ต่อมาหลังจากนั้นนะครับ จะส่งผลให้เกิด long cycle time ของการผลิตขึ้นนะครับ และถ้าเกิดว่ายังไม่ได้รับการซ่อมแซมนะครับ ก็จะส่งผลถึงคุณภาพของยางที่ผลิตออกไปนะครับ จนสุดท้ายนะครับเครื่องจะเกิด breakdown ครับ ไม่สามารถทำการผลิตต่อไปได้ ซึ่งเมื่อเกิด unplanned breakdown แล้วนะครับ จะใช้เวลาในการซ่อมบำรุงเนี่ยนานถึง แปด ชั่วโมงนะครับ ซึ่งจะใช้เวลามากกว่าการซ่อมบำรุงแบบปกติที่มีการวางแผนไว้ล่วงหน้านะครับ ดังนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสามารถตรวจสอบได้ว่าระบบของเราเนี่ยเริ่มต้นมีการรั่วในระดับไหนนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถวางแผนในการซ่อมบำรุงได้ก่อนที่เครื่องจักรของเราเนี่ยจะเกิด breakdown นะครับ ต่อมาวิธีที่ใช้ในการแก้ปัญหานะครับ ในขั้นแรกครับ ก็จะทำการตรวจสอบประวัติการใช้ลมในอดีตนะครับ หนึ่ง ปีย้อนหลัง จากนั้นทำการศึกษาหาวิธีที่จะใช้ในการตรวจสอบการรั่วของลมนะครับ และสุดท้ายคือจะนำข้อมูลทั้งสองส่วนนี้นะครับ มาวิเคราะห์หาวิธีกำหนดค่าขอบเขตบนและขอบเขตล่างนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการรั่วของลมครับในปี สองพันสิบแปด นะครับ ซึ่งในครั้งนั้นนะครับ จะเป็นการรั่วที่บริเวณซีลคอนะครับ และจะมีระดับการรั่วเนี่ยแบ่งออกไปเป็นสี่ระดับตามข้างต้นที่กล่าวมาครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับ มีการสูญเสียพลังงานไปเนี่ยตีเป็นเงินอยู่แล้วอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทต่อวันนะครับ ซึ่งระยะเวลาในการเกิดการรั่วเนี่ยก็ประมาณ สิบ วันด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับหลังจากนั้นจึงทำการสำรวจวิธีการตรวจสอบรอยรั่วของอากาศนะครับ ก็จะพบว่าวิธีแรกคือการมองด้วยตาเปล่าครับ แล้วก็นอกนั้นยังมีการใช้การฟังเสียงนะครับ และมีการใช้ pressure gauge ในการวัด และสุดท้ายคือใช้ flow meter นะครับ ซึ่งแต่ละวิธีนะครับก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะครับ และจากการศึกษานะครับ เราก็พบว่าเราจะจะใช้ flow meter ในการวัดนะครับ เพราะว่ามีข้อเสียน้อยที่สุด และสามารถใช้ในระบบเปิดของระบบของเราได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับจึงทำการไปเก็บข้อมูลค่าอัตราการไหลของอากาศนะครับ และทำการพลอตเปรียบเทียบกันในช่วงที่รั่วนะครับ จะสังเกตเห็นว่า ช่วงเนี่ยจะแบ่งเป็น สอง ช่วงด้วยกันนะครับ คือช่วงแรกที่เป็นมีการรั่วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าบริเวณยอดกราฟเนี่ยมียอดกราฟที่สูงกว่าช่วงในสถานะปกตินะครับ และเช่นเดียวกันครับที่บริเวณใต้กราฟเหมือนกันนะครับ ก็จะมีการยกตัวสูงขึ้นกว่าสถานะปกตินะครับ ดังนั้นเราจึงเลือก สอง จุดนี้ครับเป็นจุดที่จะพิจารณาว่าระบบของเราเนี่ยเกิดการรั่วหรือเปล่านะครับ โดยใช้ค่าอัตราการไหลและจำนวนครั้งที่พีคเกินกว่าค่าที่กำหนดนะครับ เปรียบเทียบกับเวลาด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งการหาค่าขอบเขตบนและขอบเขตล่างครับ สามารถทำได้หลายวิธีนะครับ แต่จากการพลอตกราฟของเราแล้วนะครับ พบว่าข้อมูลของเราครับไม่ได้เป็น normal distribution นะครับ จึงไม่สามารถใช้วิธีทั่วไปได้นะครับ เราจึงใช้วิธีการหาพื้นที่ใต้กราฟนะครับ โดยการหาพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยครับ ก็จะต้องทราบสมการของข้อมูลของเราก่อนนะครับ ดังนั้นจึงใช้โปรแกรม Curve Explain Professional ครับในการหาพื้นที่ใต้กราฟออกมา พบว่าสมการของเราครับเป็นรูปแบบ Rational Model นะครับ และมีรูปร่างหน้าตาเป็นดังรูปด้านขวานี้ครับ หลังจากนั้นนะครับจึงทำการนำสมการเนี่ยมาพลอตใน Excel เพื่อเปรียบเทียบกับข้อมูลนะครับ <coughs> พบว่ามีความใกล้เคียงกับข้อมูลของเรานะครับ หลังจากนั้นจึงทำการเริ่มต้นหาพื้นที่ใต้กราฟนะครับ โดยมีขอบเขตตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง maximum flow นะครับ ซึ่งจะคิดพื้นที่ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีการกำหนดค่าขอบเขตบนนะครับ ไว้ที่ เก้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด ซึ่งค่า เก้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับ มาจาก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าความคลาดเคลื่อนของเครื่องมือวัดนะครับ โดยจะได้ค่าขอบเขตบนนะครับ ออกมาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย คิวบิกต่อชั่วโมงนะครับ และเช่นเดียวกันกับค่าขอบเขตล่างนะครับ เราจะใช้อยู่ที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดนะครับ โดย หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นมาตรฐานการรั่วไหลของท่อและวาล์วต่างๆนะครับ ควรมีไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับค่าความคลาดเคลื่อนของอุปกรณ์อีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้ค่าอัตราการไหลออกมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า คิวบิกต่อชั่วโมงนะครับ หลังจากเราได้ค่าขอบเขตบนและขอบเขตล่างแล้วนะครับ จึงไปทำการเริ่มการติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ซึ่งในระบบเดิมของโรงงานนะครับ ก็จะมีการใช้สาย ไอ เอส สี่แปดห้า นะครับ ในการเชื่อมต่อสัญญาณในจุดต่างๆนะครับ แต่มีมิเตอร์ สาม ตัวที่เราสนใจนะครับ ซึ่งมีตัวหนึ่งเนี่ยเป็นระบบเก่านะครับ ไม่สามารถพัฒนาเดินสายเป็นระบบใหม่ได้นะครับ จึงต้องใช้การส่งสัญญาณแบบเดิม ส่วนอีก สอง ตัวนะครับ เราจะทำการติดตั้งเพิ่มและเดินสายเป็นแบบไฟเบอร์ออปติกนะครับ เพื่อทำการส่งสัญญาณมาที่แผนก เอส เอฟ Maintenance นะครับ และจากนั้นจะส่งสัญญาณต่อไปยังแผนก Utility อีกเช่นเคยครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาโปรแกรมที่ได้มีการเขียนขึ้นมานะครับ ซึ่งจะมีการแสดงผลของค่าอัตราการไหลแบบเรียลไทม์นะครับ และมีการกำหนดค่า limit high limit low ได้ตามค่าที่เราได้คำนวณมาข้างต้นนี้นะครับ นอกจากนั้นยังบอกค่า average flow ต่อวันนะครับ และมีค่า max flow min flow นะครับ และสุดท้ายก็จะบอกปริมาณการใช้ลมต่อวันว่าเป็นกี่คิวนะครับ ในส่วนของการแจ้งเตือนนะครับ ถ้าเมื่อมีการรั่วเกิดขึ้นนะครับ ไฟ alarm จากสีเขียวนะครับ จะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีแดงกระพริบนะครับ แล้วจะมีการแจ้งเตือนไปจนกว่าจะมีคนมากด accept alarm เพื่อเป็นการรีเซ็ตระบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ใช้ในการภาพรวมนะครับของทั้ง ห้า ลายนะครับ เพื่อให้สะดวกในการใช้งานนะครับ ได้พิจารณาได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อมาในส่วนของการทดสอบระบบนะครับ ซึ่งเมื่อในช่วงที่เรามีการติดตั้งอุปกรณ์อยู่นะครับ มีเกิดการรั่วขึ้นนะครับ แต่ตัวโปรแกรมของเราเนี่ยยังไม่สมบูรณ์นะครับในขณะนั้น จึงทำการเลือกใช้วิธีในการดึงข้อมูลในช่วงเวลาดังกล่าวมาทำการ simulation นะครับ ก็จะพบว่าเราจะเห็นพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยที่บริเวณใต้กราฟนะครับ มีการยกตัวสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ ซึ่งก็จะสังเกตได้ว่ามีการรั่วนะครับ เมื่อทำการตรวจสอบกับหน้างานนะครับ พบว่าเป็นการรั่วของ pneumatic valve สามทับสองนะครับ ซึ่งมีการ drain ทิ้งตลอดนะครับทำให้สิ้นเปลืองลมในส่วนนี้ เมื่อทำการทดสอบนะครับ ก็จะพบว่าที่บริเวณขอบเขตล่างนะครับ สามารถตรวจสอบได้ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ เวลาประมาณ ห้าโมงยี่สิบ นะครับ และช่วงหลังจากนั้นนะครับ ที่บริเวณขอบเขตบนจะตรวจสอบได้ตามหลังมาในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ เวลาประมาณ ห้าโมงเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งที่ขอบเขตบนเนี่ยมีการแจ้งเตือนที่ช้ากว่าครับ อาจจะเกิดจากค่าความแข็งของยางนะครับ ซึ่งถ้ายางที่มีความแข็งเนี่ยจะทำให้มีค่าอัตราการไหลที่สูง และที่ช่วงก่อนหน้านั้นอาจจะเป็นยางที่สูตรที่มีความแข็งน้อยนะครับทำให้ค่าอัตราการไหลเนี่ยยังไม่พีคจนถึงเกินค่าขอบเขตของเรา ส่วนที่บริเวณขอบเขตล่างนะครับ จะมีการแจ้งเตือนที่ถี่กว่าปกตินะครับ ซึ่งเมื่อทำการตรวจสอบแล้วเนี่ยช่วงเวลาที่มีการแจ้งเตือนก่อนหน้านี้ครับระบบของเราเนี่ยยังไม่ได้มีการรั่วไหลเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งในส่วนนี้อาจจะมีเหตุผลมาจากระบบท่อทางที่มีความเก่านะครับ เกินมีการรั่วไหลเกินค่ามาตรฐานหรือค่าขอบเขตของเรานะครับ ที่เป็นค่าที่ยังไม่ได้ค่าที่เหมาะสมจริงๆนะครับ สิ่งที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ก็จะเป็นการประเมินจากการ Save Energy นะครับ ซึ่งการประมาณครั้งนี้นะครับ จะใช้การรั่วของ Seal Core ในอดีตปี สองพันสิบแปด มาคิดนะครับ ก็จะพบว่าถ้าเกิดว่ามีการรั่วทั้งแบบเดิมนะครับ จะมีการใช้ลมอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น คิวบิกต่อครั้งนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับช่วงระบบที่ไม่มีการรั่วเลยเนี่ยจะใช้ลมอยู่ที่ประมาณแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น คิวบิกต่อครั้งนะครับ และเรา assume ให้มีการตรวจสอบได้และซ่อมเสร็จเนี่ยภายใน สอง วันนะครับ เราจะ save ลมได้ประมาณ สี่หมื่น คิวบิกต่อครั้งนะครับ ซึ่งตีเป็นเงินเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อครั้ง เมื่อเทียบกับเงินลงทุนไปครับก็คือ ห้าแสน บาทต่อ ห้า รายนะครับ เทียบเป็นต่อรายก็คือ หนึ่งแสน บาทต่อราย การรั่วหนึ่งครั้งครับเรา save เงินได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยเกิดการรั่ว สอง ครั้งต่อปีทำให้ใช้เงินไปประมาณ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ คิด payback ก็จะอยู่ที่ประมาณ สาม ปีนะครับ ซึ่ง payback ส่วนนี้ครับยังไม่ได้คิดถึงค่าขาดผลประโยชน์ในการหยุดเครื่องซ่อมบำรุงนะครับ หรือว่าการเกิด long cycle time ในการผลิตขึ้น ต่อมาก็จะพูดถึงส่วนของการระยะเวลาในการซ่อมบำรุงนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเปรียบเทียบระหว่างมีการ plan กับเป็น unplan นะครับ เราจะ save เวลาได้ถึง สอง ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถวางแผนได้ล่วงหน้า ซึ่งทั้ง สอง ชั่วโมงนะครับ จะเป็นของทั้ง สอง กรณีไม่ว่าจะเป็น seal core หรือ seal piston นะครับ ซึ่ง สอง ชั่วโมงเนี่ยจะใช้เวลาในการผลิตได้ประมาณ สี่สิบ batch นะครับ หรือตีเป็นเงินเนี่ยมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท นั่นแหละครับ ต่อมานะครับ ถ้าพิจารณาในส่วนของ long cycle time นะครับ จะเห็นว่าในช่วงที่มีการรั่วเนี่ย long cycle time ของเราเนี่ยจะใช้ยืดขึ้นไปถึง สิบ วิต่อ batch นะครับ ซึ่งจะส่งผลให้เราผลิตได้น้อยลง ยี่สิบห้า batch ต่อวัน หรือตีเป็นเงินก็ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทต่อวันนะครับ และช่วงเวลาการรั่วเนี่ยถึงมีเวลายาวถึง สิบ วัน ก็ประมาณ เจ็ดล้านห้าแสน บาทเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับ การดำเนินงานตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือสรุปผลและจัดทำปริญญานิพนธ์นะครับ เพื่อส่งทางอาจารย์นะครับ โดยสรุปนะครับ โปรเจกต์นี้นะครับก็เป็นไปได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ครับ ก็คือสามารถตรวจสอบได้ว่าเมื่อใดระบบ RAM ของเรามีการรั่วนะครับ และสามารถซ่อมบำรุงได้ก่อนเครื่องจะเกิด breakdown นะครับ แต่ก็ยังมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าขอบเขตล่างของเราเนี่ยมีการแจ้งเตือนที่ถี่ผิดปกตินะครับ และในช่วงเวลาดังกล่าวไม่ได้เกิดการรั่วขึ้นนะครับ แต่ในส่วนของการลดปริมาณการใช้ลมกับการลดเวลาในการซ่อมบำรุงเนี่ยยังไม่สามารถสรุปผลได้นะครับ เนื่องจากว่าข้อมูลที่ได้มาในรอบปัจจุบันนะครับ เป็นการรั่วคนละประเภทกับครั้งในอดีตนะครับ ดังนั้นจึงยังไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบได้ว่าเราสามารถเป็นไปตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้หรือไม่นะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของโปรเจกต์ผมนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับฟังครับ ขอบคุณครับ